คนสมัยก่อนไม่เป็นคอเลสเตอรอลในเลือดสูง
ใช่
ไม่มีความไม่มีไขมัน ไม่มีความดันสูง เพราะว่าเขาทานสมุนไพรล้วน
อืม พี่เหลี่ยมก็ทานมาแต่เด็กเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
สวยจนบัดนี้เลยกินน้ำพริกถึงสวย
<laughs> ขอบคุณค่ะ อ๋อ ก็ต้องร้องเพลงทานน้ำพริกสิคะจะได้สะได้สวยใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ ใช่ ครับเรากำลังจะลวกผักกันฮะมีผักอะไรบ้างเอ่ยเชฟนิ่มครับ
วันนี้วันนี้มีดอกแครนะคะ ดอกแครชาวสวนเอามาขายค่ะ
ฮะ ฮะฮะอันนี้เอาเอาไส้ขมๆออกไปแล้วอ่า
ใช่ เอาเอาผมออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
เกสรมันนะคะ แล้วก็
อืม
อันนี้เป็นกระเจี๊ยบค่ะ
อ่ากระเจี๊ยบนี่มีประโยชน์ฮะ
ค่ะ
เราจะลวก
แล้วก็ อันนี้ อันนี้จะเป็นดอกโสนนะคะ
ดอกสโห
อันนี้ถั่วพูชาวสวนเอามาขายเองค่ะ
ใช่ ครับ
เราจะมาทำวิธีการลวกกันเลยนะคะ
อืม
เวลาลวกผักเราควรจะลวกสีขาวก่อนนะคะ
ผักสีขาวก่อนอื่
ใช ผักสีขาวก่อนนะคะ
ม นี่น้ำเดือดใส่ใส่อะไรไหมฮะ
ในน้ำนี่ถ้าคนแบบว่ามือโปรจริงๆก็ไม่ต้องใส่อะไรเลยค่ะไม่ต้องใส่เกลือไม่ต้องใส่น้ำตาล
อ๋อ
บางคนถามว่าทำไมเราลวกแล้วเขียวใส เราใส่อะไรลงไปในนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
นั่นน่ะสิครับ
คือ คือบางครั้งผักลวกทุกอย่างอ่ะมันมันคือมันได้จังหวะของมันนะคะ ว่าผักชนิดเนี้ยเราควรจะลวกนานขนาดไหน
อืม
คือผักบางอย่างเนี่ย คือถ้าลวกแบบนี้ไม่ได้ เราเอาขึ้นมาดำอันนี้นะคะ เนี่ยเราไม่ต้องใส่อะไรเลย เดี๋ยวมันจะ
อ๋อ
เดี๋ยวเวลาแช่น้ำแล้วมันจะใสขึ้นมาเลยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อนี่แช่น้ำ
ใช่ อันนี้น็อกน็อกน้ำธรรมดาก็ได้ค่ะ
น้ำธรรมดาไม่ใช่น้ำเย็นจัดอะไรนะ
ค่ะ น้ำเย็นจัดก็ได้นะคะ
อ๋อก็คือน้ำเย็นจัดหรือน้ำ
พี่ พี่พอแล้วไปเอาน้ำเย็นมาด้วย
อืม
น้ำแข็งในตู้ เพราะว่าถ้าสีเขียว
ช่วยเรามีไปถึงเห็นไม่เห็นค่ะที่แข็ง
เนี่ยให้เราให้มันคลายนะคะ วิธีการลวกเนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้เรายังไม่ใส่เท่าไหร่พอเราให้มันมันมันปลดความร้อนแบบให้มันออกให้หมดนะคะ
ครับ
แล้วผักเราอาจจะใสเหมือนเดิมเลยค่ะ สวยกว่าที่ยังไม่ได้ลวกด้วยซ้ำไปค่ะ เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลวกผักสีเขียว
อืม อ๋อไอ้สีขาวไม่ต้องใส่ก็ได้แต่แต่ว่าสีเขียวถ้าผักเขียวนี่ต้อง
ใช่ มันจะแบบว่ามันจะมีเขียวใสขึ้นมาเลย
อื ม อ่าต่อมาเป็นถั่วพลู อ่าต่อมาเป็นถั่วพลูครับลง
นี่นะคะถั่วพูนะคะ ถั่วพูนี่ต้องต้องต้มต้องใช้คำว่าต้มนะคะคือถ้าลวกเนี่ยมันจะลวกเนี่ยจะขึ้นไป
อ่า
ไส้ตรงนี้มันจะดำนะคะถ้าลวกไม่ได้นะคะ
ต้องต้ม
ต้องใช้วิธีต้มคือคำว่าต้มเนี่ยมันต้องต้มไประยะหนึ่งประมาณสักห้านาที
อืม
คือไส้มันถึงจะใสนะคะเพราะว่าผักพวกนี้มันสามารถกลับใจได้ค่ะ
อ๋อมันมีกับใจเนาะ
มันกลับใจได้นะคะใช่เราเห็นสวยๆอย่างนี้แหละพอถ้าเราขึ้นสวยๆอย่างนี้นะมันกลับใจเป็นสีดำได้นะคะ
ถั่วพลูไหลใจ อืม อ่า
เราจะต้องใช้ต้มเอาต้มสักพักหนึ่งประมาณสักห้านาทีได้ค่ะ
อ๋อ นี่คือเทคนิคของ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 ทางเชฟนิ่มเลย
ใช่ใช่ ใช่ค่ะแต่ว่าก็ดูเอาแล้วกันนะคะว่าบางทีเพื่อนๆอาจจะถั่วพูอาจจะฝักเล็กฝักใหญ่จะให้ดูเอาว่าคือเราจับดูไส้ตรงนี้เอาก็ได้ว่าเออถ้ามันนุ่มแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่าต้มนานเกินไปนะคะต้มนาน
อืม
ผักเราก็แดงเหมือนเดิม <laughs> คือจากสวยกลายเป็นไม่สวยได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม แต่ละแห่งแต่ละที่ที่ผมไปมาก็มีสารพัดเทคนิค
ใช่ ใช
วันนี้ก็เท่ากับว่าได้เทคนิคของเชฟ
่ ใช่
นิ่มนะครับ
แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันมันเขียวใสยังไงนะคะว่ามันสวยจริงๆค่ะ
อืม อื ม อันนี้ก็คือจากประสบการณ์
ใช่ใช่ที่เราที่เรา
งานสอนเราอ่า
ที่งานของเราที่เราขายน้ำพริกอยู่อย่างเงี้ยคือไว้ไหนคะเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะมีความใสขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อื ม มาล้วงความลับแท้ๆนะเนี่ย <laughs> ไม่มีน้ำไม่เกลือไม่ใส่กงใส่เกลืออะไรทั้งสิ้นอืม
ไม่ต้องเลยมันอยู่ที่ว่าเราอ่ะคือเข้าใจในในในผักแต่ละชนิดอะไรอย่างเงี้ยมันก็สวยได้แต่
อืม ครับ
ถึงให้เราใส่เกลือใส่น้ำตาลลงไปแต่เราไม่เข้าใจไอ้ชนิดของผักเนี่ยมันก็แดงเหมือนเดิมค่ะ
ครับอ่า
<laughs> อันนี้ขึ้นได้แล้วนะคะเนี่ยพอเราจับแล้ว
นะครับ
นุ่มหมดแล้วค่ะ
โอเค ลงน้ำเย็นนะฮะ
ลงน้ำเย็น
น้ำแข็งละลายไปหมดแล้ว
แต่น้ำมันยังเย็นอยู่ มีชามใส่น้ำ
นี่ขึ้นขึ้นจากน้ำเย็นมาแน่ครับ
ใช่ ใช้พี่มารีไหม
อืมดอกสโหน ดอกสโหนนี่ก็ก็ก็เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
มันประมาณยังไงฮะ
ดอกดอกดอกสโหน่นะคะ
ครับผม
คือเราลวกแป๊บเดียวค่ะ อันนี้เราก็ขึ้นได้แล้วมันจะมีความใสของมันนะคะ
อืม อืม
อันนี้นะคะ ขึ้นได้เลยค่ะ
นาทีถึงไหมฮะเนี่ย
เอ่อดอกสโหน่นี่ไม่ต้องถึงนาทีนะคะ คือใส่ลงไปแล้วคลุกไปคลุกมาแล้วก็ใช้ได้แล้วค่ะ
ใช้ได้เลย
ใช่ค่ะ
ใส่ลงไปคลุกไปคลุกมา
ใช่คลุกน้ำร้อนคลุกไปคลุกมานะคะ
คืออันนี้ไม่ยาก
ไม่ยากเลย
ไม่เขาไม่ค่อยเปลี่ยน
ใช่ เพราะว่าอันเนี้ยไม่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 เปลี่ยนสี
อืม
เพราะว่าดอกสโหน่นี้ลวกง่าย
เชฟเชฟก็เลยไม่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 ต้องมาระวังอะไรเท่าไหร่
ใช่ไม่ต้องระวังเท่าไหร่นะคะ เรื่องดอกสโหน่
<laughs> สโหนลงไปคลุกพลิกไปพลิกมาอืม
ใช่ก็แค่มันมันโดนน้ำร้อนพลิกไปพลิกมาคือให้ให้ดอกมันสลดนิดเดียวอะค่ะ
ครับ อืมก็ใช้ได้อ่า
ใช้ได้
ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องดอกสโหน
อ่าดอก ดอกสโหน่ไม่ต้องมีปัญหาอะไร แต่อันนี้มะระนะคะมะระขี้นก
มีปัญหา
มะระขี้นกนี่ถ้า อยากทานแค่กรอบก็คลุกไปคลุกมาได้แล้วความเขียวมันก็จะเขียว อันนี้ยังไม่ไม่เขียว เดี๋ยวพอลวกแล้วสวยกว่านี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เมื่อกี้บอกว่าถ้าอยากกรอบก็ลงไปไม่เท่าไหร่
ใช่ ลงไปไม่เท่าไหร่ ถ้าคนไม่ไม่ถ้าสมมุติว่าคนแบบฟันดีๆนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่ามีผู้สูงอายุก็กดเคี่ยวหน่อยก็ได้เพราะถ้าเขาอยากกินนะคะแต่ถ้าเกิดเพื่อความสวยตลอดเวลาแล้วก็ใช้แค่นี้พอค่ะ
ครับ อืม
พอเขาสุกื
อ ม
นิดเดียวเขาจะมีความกรอบ
อ่า
นะคะ
อันนี้เราเรามีฟันกันทุกคน <laughs>
อันนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ มันจะมีความเขียวของมันขึ้นมานะคะ
ครับ
ค่ะ
อ่า
เดี๋ยว นั่นไปไปมาถึงจะบอก
อ่าอันนี้กระเจี๊ยบ
น้องดำน้องดำน้องดำ เดี๋ยวนะ แป๊บนึงพี่มารีแป๊บ
แสดงว่ากระเจี๊ยบนี่ไม่เท่าไหร่
กระเจี๊ยบนะคะคลุกไปคลุกมาเหมือนกันคนไปคนมาเหมือนกันนะคนให้ทั่วนะคะกระเจี๊ยบเนี่ยถ้าเกิดว่า เออคนไม่ทั่วความร้อนไม่ถึงหรือว่าเอาขึ้นเร็วเร็วนะคะตรงจุกมันก็จะดำเหมือนกันมันจะแบบ พี่นิดบอก มันก็จะดำเหมือนกันนะคะแต่ว่าเราต้องทำให้มันนี่ด้วยนะคะความร้อนถึงกันอะไรอย่างเงี้ย
คนไปคนมาเนาะคนไปคนมา
จ้าจ้าพี่มาลีจ้า แต่พี่นิดพี่นิดจับเลย เราเช็คได้นะคะเนี่ยมันแป๊บหนึ่งพอมันบวมมันเป่งออกมาแล้วก็ตักออกได้เลยนะคะอย่าให้มันแตกนะคะถ้าแตกแล้วมันจะเป็นเมือกไม่สวยขึ้นได้แล้วพี่นิด
อืม อืม ขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว
ค่ะเห็นไหม
นี่ครับ
ถ้าถ้ากระเจี๊ยบมันแตกแล้วมันจะเป็นเมือกไม่สวยนะคะ
ครับ ครับครับ
อันนี้แค่ว่ามันบวมบวมระยะสุดท้ายค่ะมันพร้อมที่จะเป่งออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื มครับ
มันก็จะแบบว่าเดี๋ยวมันเซฟตัวมันก็จะเขียวเหมือนเดิม
อืมครับอ่าอันนี้ก็ก็ครบครบอย่างที่เราทำวันนี้นะฮะ
เราทำแบบนี้นะคะความจริงผักมีเยอะแต่ว่าเดี๋ยวทานกันไม่หมด
อ่า
เราไปขายที่ไหนอะทำเยอะเลย
เปล่าก็กินไง ไม่เจออาจารย์ค่ะอาจารย์ค่ะ
อ่า
วันนี้แต่งตัวเป็นชาวไทยเลย
นี่นี่นี่
ต้องบอกว่าต้องบังคับให้ว่าตำน้ำ
เฉียงเฉลียง ตัดจุกออกนะคะมะเขือยาวนี่ล้างน้ำสะอาดแล้วนะคะ หั่นโดยประมาณไม่ให้บางมากแล้วก็ไม่ให้หนามากเพราะเวลามันทอดแล้วมันจะแบบ เออได้พอดีกันถ้าเกิดบางมากมันก็จะแบบ รู้สึกแข็ง ค่ะถ้าหนามากก็เหมือนแบบมันจะอมน้ำมันมากเกินไปต้องหั่นพอชิ้นประมาณพอดีค่ะประมาณนี้นะคะ
พอดีคำ
ค่ะประมาณนี้นะคะความหนา เนี่ยค่ะประมาณนี้ค่ะ
นี่นะคะแช่น้ำแช่น้ำเลยค่ะมันจะได้ไม่ดำแช่เลย
ชิคกี้ชิคกี้มาเรียกมาให้นะ
อันนี้เนี่ยนะแช่น้ำ
บางทีเดินทางไปกินน้ำพริกกะปิอยากทานเจอมะเขือชุบแป้งบางบาง
อ่ะประเรียมมาเนี่ยอ่ะคนอ่ะ
มามา
อันนี้เป็นเป็นแป้งทอดกรอบนะคะเราจะทำเอ่อทอดมะเขือยาวแบบ เอ่อชุบไข่แบบไม่ดำอะค่ะ
อ
จะเหลือืงทองนะคะอ่ามะเขือ
ม อ่าเทคนิคอีกแล้ว
ใช่และนี้เราจะใส่น้ำน้ำเปล่าลงไปนะคะ
ก็แป้งทอดกรอบทั่วไปอะนะฮะอืม
ใช่ใช่น้ำนี่เราก็ใช้น้ำสุกนะคะ ละลาย
อุณหภูมิห้องใช่ไหมฮะ
อุณหภูมิห้องค่ะไม่ไม่ไม่ต้องเยอะนะคะเอาให้ว่าเราละลายแป้งให้ได้คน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 ไปได้เลย
อืม นี่นี่คือทั้งทั้งทั้งชะอมทั้งนี่เลยใช่ไหมฮะ
ไม่ชะอมเราไม่ใส่แป้งเลยนะคะ
อ๋อเหรอฮะชะอมไข่
อันนี้ ใช่ชะอมไข่ล้วนๆเลยค่ะ
อืม แต่ว่าอันนี้จะเป็นแป้ง
ใช่เราใส่แป้งนิดเดียว เพื่อที่ว่า เรา
มันจะ
เวลาเราทอดแล้วมันจะได้จับกับตัวนั้นนะคะ
อ่า
คือเพื่อไงจะไม่ไม่คืนตัวแล้วมันจะไม่แยกไม่แยกคือไม่แยกเอาอะไรนะไม่แยกไข่บ้างมะเขือบ้าง
ใช่ มะเขือยางบ้าง
อืม
เราต้องทำให้แป้งละลายก่อนนะคะ อย่าให้แบบแป้งมันเป็นเม็ดๆคือกวนให้แป้งมันเนื้อมันเนียนนะคะ ค่ะอันนี้ไข่เป็ดนะคะเราใช้ไข่เป็ดที่เราจะต้องใช้ไข่เป็ดเพราะว่าไข่เป็ดเนี่ยมันจะมียางแล้วแบบมันจะมีไข่แดงที่ใหญ่กว่าแล้วมันจะทำให้มะเขือยาวไม่อมน้ำมันค่ะ เราควรจะเช็คไข่ก่อนนะคะบางทีเราซื้อมาเราไม่รู้ว่าไข่ เป็นยังไงนะคะเดี๋ยวมันใจนี่นะคะนี่นะคะ
อื ม
แล้วใส่ลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ
อืม อันนี้คือเฉพาะมะเขือยาวนะครับ
ใช่ถ้า
ส่วนชะอมนี่ไข่ล้วน
ไม่ใส่ไข่ล้วนๆค่ะ
ๆอ่า น้ำพริกก็พร้อมแล้วเนี่ยยืนน้ำลายสออยู่เนี่ย กำลัง เร่งว่าเมื่อไหร่จะเสร็จเนาะอยากชิมอยากชิม โดยเฉพาะคนข้างหลังผมเนี่ยฮะครูตั๊กเนี่ย ผม เดี๋ยวผมจะเอากลับบ้านนะจะต้องซื้อเชฟนิ่มกลับบ้านผมจะเอาไปเป็นเมนูลดความอ้วนของผม
ไม่ต้องซื้อค่ะ
เช้าขึ้นมาลวกผักจิ้มกินจิ้มกินเนาะไม่กินข้าว
วันนี้ทำเยอะค่ะปกติจะแค่กะละมังนี้แต่แรกเห็นไหมคะเอาแค่กะละมังนี้แต่เห็นอาจารย์ชอบทานเลยเอากะละมังใหญ่เลยค่ะ
ฮะ <laughs> ทุกคนชอบทานของชอบของครอบครัวฮะน้ำพริกกะปิ ปลาทูทอดเนี่ยคนไทย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะแฟนเรียมก็ชอบคือแฟนของตัวเรียมก็ชอบเพราะฉะนั้นแบบก็ เออจะชอบน้ำพริกผักอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าส่วนใหญ่เป็นอาหารของคนไทยเนาะ
ใช่ครับ
ทานแล้วไม่อ้วน
ค่ะ และสมุนไพรเยอะด้วยโดยเฉพาะกระเทียมต้องใช้กระเทียมเยอะใช่ไหมคะ
อืม อาหารสุขภาพนั่นแหละ
อาหารสุขภาพเลยค่ะ
คนไทยสมัยก่อนไม่ค่อยมีโรคภัยไข้เจ็บเนาะ
ใช่ไม่มีค่ะเห็นไหมคะคนสมัยก่อนไม่เป็นคอเลสเตอรอลในเลือดสูง
ใช่
ไม่มีความไม่มีไขมันไม่มีความดันสูงเพราะว่าเขาทานสมุนไพรล้วน
อืม พี่เหลี่ยมก็ทานมาแต่เด็กเลยใช่ไหมฮะ
ๆใช่ค่ะ
สวยจนบัดนี้เลยกินน้ำพริกถึงสวย
<laughs> ขอบคุณค่ะ อ๋อก็ต้องร้องเพลงทานน้ำพริกสิคะจะได้สะได้สวยใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ ใช่
แย่เลย แช่น้ำนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เม็ดมะเขือเราเนี่ยไม่ดำ เนื้อมะเขือแบบนี้ตรงเนี้ยไม่ดำค่ะ เนี่ยนะคะ เพราะว่ามะเขือมันจะมียางเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเราสไลด์ไว้แล้วเราแบบว่า คือยังไม่ได้ทอดเลยเงี้ย มันจะดำแล้วเวลาเราทอดแล้วมันไม่สวยค่ะ
อืมพอสไลด์แล้วก็แช่น้ำ
ใช่
อืม
ค่ะ
แล้วก็ให้น้ำเสด็จให้น้ำให้น้ำมันเสด็จสักแป๊บหนึ่งนะคะ
อืมเดี๋ยวก็จะชุบแล้วไปทอดแล้วครับ
ค่ะเพราะงั้นเดี๋ยว
ค่ะ
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อจะเหลวไปค่ะต้องให้น้ำนะคะในผักนะคะให้น้ำตกก่อนเพื่อจะให้ผักมันแห้งว่างั้นนะคะ
อืม
ไม่งั้นน่ะจะไม่จะจะไม่จับเนื้อกับไข่
ขอไข่แดง
เฉพาะไข่แดงใช่ไหมฮะอ๋อ
ใช่เพราะว่า ดูแล้วมันจะใส
เพิ่มเพิ่มเฉพาะไข่แดงไปอีกหนึ่งลูก
นิ่มใช่ไหมคะ หนูต้องไปอยู่แถบนู้นมันจะถนัด หยอด หยอดทันไหมจ๊ะคุณนาย <laughs> หยอดเร็วๆเลยจ้า จ้า จ้า
อืม นี่สีสวยอย่างนี้เพราะว่าเมื่อกี้แอบเห็น เชฟนิ่มเอาไข่แดงไข่เป็ด
ใช่ ใช่ค่ะ
เฉพาะไข่แดงใส่ลงไปอีกฟองหนึ่งนะฮะอืม
ใช่ค่ะ อันนี้นะคะเคล็ดลับในการทอดไม่ให้อมน้ำมันเราต้องมีไฟกลางพี่จี๊ดมาหรี่ไฟให้หน่อย
มองไม่เห็นไฟเนี่ยตามไม่เห็นค่ะ
อืม ต้องไฟกลางเนาะ
ใช่ค่ะต้องไฟกลางนะคะ
อืมไฟพัด
ถ้าเกิดถ้าเกิดแรงไปเดี๋ยวมันก็จะเกรียมค่ะ
อ๋อ อันนี้เมื่อกี้แผนกหลีไฟมาไม่ทันนะฮะ
<laughs> สวยไหมคะ
โอ้ หอมด้วย
ที่มันจะจับหน่อยค่ะ
อืม
พี่จี๊ด มาตั้งช้อนน้ำไอช้อนเศษนี่
เอากล้องถอยออกมาครับกระเด็น
อ่าป้าเรียมใส่ได้
อ่าทอด
เดี๋ยวหนูค่อยกลับ เดี๋ยวนะป้าเรียมรอพี่จิ๊ดแป๊บนะช้อนช้อนกากออก ลูกค้าเอ่อเอฟจะได้เห็นบางคนคิดว่าเดี๋ยวกากเนี่ยมันดำแล้วเอ่อแป้งเนี้ยเดี๋ยวมันจะทำให้สุกไม่พร้อมกัน
อ่ เนี่ยเห็นสามพี่น้องฮะสามพี่น้องลุมกระทะเดียวกัน
ครัวสามพี่น้องไงคะ
ได้ภาพครัวสามพี่น้องนะ
พี่ระวัง มันหยดแล้วเดี๋ยวมันลื่นนะลองไหมลอง
สามมุม ช่วยกันฮะอร่อยแน่ฮะ
อ่าถือกระทะกันเออ
มะเขือยาวทอดอันนี้นี่สามพี่น้องยืนทอดร่วมกันทอด
ก็ครัวสามพี่น้องไงคะ
อ่าใส่ มันได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้าไข่เหลือไปเอามาอีกนะเพราะว่าทุกคนชอบกิน มะเขือไข่มันยังเหลือมะเขือ
อ่า กินเปล่าๆก็อร่อยนะมะเขือชุบ่ไข่เนี่ย
ใช
อ่าไข่ยังเหลือ
ไข่ลูกไหม เหลือแค่นี้นะ
ใช่ครึ่งลูกพอนั่นแหละใส่มาเลย นี่เดี๋ยวลูก <laughs> คนดูนะก็อยากถามสูตรทอดว่าทำยังไงอีกเดี๋ยวให้ดูในนี้
ก็เพื่อเรามีตอนนี้ นอกจากเบอร์ที่ขึ้นไว้แล้วนะฮะก็มีกลุ่มไลน์เนาะ เพื่อนๆก็ ด้านล่างของทุกคลิปนะฮะของครัวสามพี่น้องเนี่ยก็มีกลุ่มไลน์อยู่กดลิงก์เข้ามา ซักถามข้อมูลได้เลยนะครับเพราะบางทีโทรเนี่ยบางทีเชฟนิ่มอาจจะ ติดทำเมนูอยู่บ้างอะไรบ้างทิ้งข้อความไว้ ใช่ไหมฮะ ทิ้งข้อความไว้แล้วก็ จะถามอะไรหรือว่าจะถามเมนูหรือว่าจะสั่งอาหารก็เข้ามาในกลุ่มไลน์ได้เลยนะครับตาม
คิดดิแก
ลิงก์ที่อยู่ด้านล่างเนี่ยครับอืม
ระวังหยดแล้วเดี๋ยวพี่จิ๊บลื่นนะอ๋อพี่ปุ้ยเอาพี่ปุ้ยพี่ปุ้ยวันนี้อาจารย์บอกนอนนี่เลย
ใช่ไข่ไก่นะคะไข่ไก่นี้เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม
ค่ะ วันนี้
เราก็ลงมา
อ่ะ
จานกำลังถ่าย
ไม่เป็นไรค่ะ
ไข่ห้าฟองนะคะ
ค่ะ
ตีให้แบบ
ขอให้ขอบคุณค่ะ
เข้ากันนะคะให้ให้มันนัวให้เข้ากันเลยค่ะ
นึกว่าไม่มาให้ให้ไข่เยอะกว่าชะอมอ่ะ
หนีงานนู้นมางานนี้ต่อ งานนู้นเขามีตั้งเมื่อวาน
อันนี้ไปไหนมาคะ
เขามีทำบุญบ้านเพื่อนแล้วแต่วันนี้ไปเอาของ
พี่เจ พี่เจไหน ดิ
คนชะอมให้เข้ากับไข่
ให้ประเรียงไว้หน่อย น้ำมันให้ประเรียงไว้หน่อย
คนชะ คนชะอมให้เข้ากับไข่ให้เรียบร้อยแล้วเนี่ย
มีสองอย่าง
ก็ใส่ลงไปดูก็กระทะเนี่ยร้อนหรือยังก็น้ำมันก็ไม่ต้องเยอะนะคะ
นี่เติมอีกนิดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะได้ฟูๆ
อืม
อ่ะ
สอบที่ก็ไม่เอาแต่เราไม่มีงบ ถ้าไปสอบแล้วได้แล้ว
พออุทิศน้ำมันร้อนเดี๋ยวหนูฟูให้
ได้คะแนนตามเป้าแล้ว
<laughs> อ่ากระทะนี้ชะอม กระทะนู้นปลาทูครับ สามพี่น้องช่วยกัน <laughs> ผมบอกให้เร่งสปีด อยากชิม
ไม่
<laughs> อยากชิมน้ำพริกแล้ว
เอานะคะ
จริงเราทำเมนูนี้กันวันหนึ่งกันเนาะ
โอ้น้ำพริกเนี่ยทำยากมากเลยค่ะ
มื้อหนึ่งวัน
ไอ้ผักเนี่ยไม่ยากหรอกนะคะน้ำมันมันช้าตรงน้ำพริกนะคะ
โอ้ยจะถ้ารู้แล้ว
นี่ไงกะหรี่นี่ไง นี่ไง
อันเล็กๆนะ
มาดูมาดูอันนี้ปลาทูลง ปลาทูคงคงไม่ไม่มีอะไรมากนะครับ เพื่อนๆคงทอดปลาทูเป็น <laughs> แต่ว่าปลาทูให้ดูใหญ่มากครับวันนี้ วันนี้เราปาร์ตี้น้ำพริกปลาทูกันนะฮะ <laughs> อันนี้ก็หอมละ เชฟเรียมควงกระทะให้ดูนะฮะ ควงให้ดูเป็นขวัญตา
โยกค่ะ
จะตกไหม
ใส่ใส่ชุดไทยสวยอย่างดียืนควงกระควงกระทะ นี่นี่อย่าเราอย่ากลับอย่างนี้ดิพี่โยน
ค่ะของข้อมือไม่ถนัดค่ะ
<laughs> อืมปลาทูก็ตัวใหญ่มากเลย
เพราะชะอมต้องใจเย็นๆนะคะ ต้องไฟอ่อนๆใจเย็นๆ
อ่า ครับ
เวลาเรานั่นเราก็รีดรีดไข่ออกมาให้มัน ให้มันทั่วกันนะคะ
ครับ อ๋อบางทีมันอมชะอมมันอมไข่อยู่ใช่ไหมฮะให้มันออกมา
ใช่ ใช่เพราะว่า เรารีดไข่ออกมานะคะไข่มันจะได้สุกมันจะได้เสมอกันค่ะ
อืม สีของชะอมตัดกับสีของครัวสีชมพูฮะ วันนี้เรายังอยู่ที่ครัวสีชมพู ของ ครัวสามพี่น้องครับ
ไม่ต้องแรงมาก
อืม ตากล้องไม่กล้าไปยืนตรงนู้นครับกลัวปลากระโดด นี่นี่ สวยแล้วหอม หอมสวย ก็จิ้มน้ำพริกเนาะ นะครับ ตัวใหญ่มากสุกแล้วครับปลาทูปลาทูปลาทู อ่าเดี๋ยวไปดูตอนจัดจานกันเลยครับ นะฮะผักพอขึ้นมาแล้วเนี่ยฮะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวไปเรียน
นี่นี่ก็ประมาณหนึ่งแล้วนะระยะเวลาประมาณหนึ่งแล้วก็ยังดูสวยสดใสนะฮะ แล้วก็นี่ ก็ยังดูสวยอยู่นะครับผักที่ต้ม เดี๋ยวให้ พี่เรียมของเราจัดให้สวยงามมาดูอีกทีนะครับ นี่ ป้าเรียมเชฟเรียมหรือพี่เรียมของเราจัด จัด นี่เขาเรียกว่าอะไรนะอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรนะถาดเหรอเรียกว่าถาดหรือเรียกว่าอะไรคุณอย่าเพิ่งตักมันสวยงามมาก สวยจนไม่อยากกินนะฮะนี่ครับนี่นี่นี่คนจัดคนจัดเขาเขาเรียกว่าอะไรฮะอันเนี้ยถาดหรือ โตกหรืออะไร
คือถ้า เออมันก็เรียกเป็นสำรับอะค่ะ
สำรับเออเห็นไหม
ใช่ค่ะ
ต้องถามคนคนคนเก่าคนแก่เขาเรียกไอเราก็ใช้คำไม่ถูกนะจะ
ยังไม่เก่ายังไม่แก่นะคะเอาเอากลางๆค่ะ
เออยังยังไม่แก่เนี่ยพูดพูดแก่แล้วประท้วง
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ผู้ไก่แล้วประท้วงค่ะ
ฮะอ่ามางั้นมาชิมกันครับนี่นอกจากนั้น ผักเอ่อนี่ครับปลาทูตัวใหญ่ๆอ่านี่นี่ทั้งผักลวกผักทอดที่เพื่อนๆเห็นแล้วมีกลเม็ดเคล็ดลับ อยู่ในคลิปอยู่แล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือขั้นตอนการชิม